งานไม้มินิมอลมาอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ลูกค้านะคะก็ทักมาสอบถามแบบไม่หยุดเลยจริง ๆ ค่ะ ตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่สองคูณสองนะคะ ด้านหน้ามีดวงไฟฝังฝ้าให้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกระจกบานเลื่อนสามารถเอาไว้รับส่งออเดอร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีบาร์ไม้ไว้ให้ลูกค้าแล้วด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นงานไม้ที่ตัดกับสีขาว คือมันเลิศมันปังมันมินิมอลมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านข้างนะคะยังมีกระจกบานเลื่อนอีกหนึ่งฝั่งด้วยนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ กระจกนะคะเปิดง่ายมากๆเลยค่ะ เปิดเข้าไปด้านในนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่ามีบาร์ไม้หัก L แบบนี้เลยนะคะ และก็มีชั้นวางของสองชั้นไปพร้อมกับซิงค์น้ำแล้วก็ตู้ใต้ซิงค์ด้วยค่ะ ระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้านะคะ ทุกคน ตีฝ้ากุผนังให้ทุกคนแล้วด้วยนะคะ สามารถติดแอร์ได้เลยไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ ตัวนี้นะคะเรากรุผนังให้ทั้งด้านนอกและก็ด้านในเลยนะคะ ด้านในนะคะ พื้นที่ใช้สอยโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ประตูทางเข้าอยู่ทางด้านหลังนะทุกคน ใครสนใจนะคะ อยากมีหน้าร้านปังๆแบบนี้นะคะ ก็รีบทักมาเลยค่ะที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ